ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทดลองการเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่อง Vios นะครับผม สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีประแจเบอร์ สิบสอง นะครับ แล้วก็มีค้อนด้ามยางครับผม สุดท้ายก็จะเป็นสายพานนะครับที่ไปซื้อจากร้านอะไรนะครับ ก็ดูตรง ไปถามร้านอะไรได้เลยนะครับ ว่าจะใช้รุ่นไหนนะครับ แต่สำหรับรถคันนี้ที่ผมเปลี่ยนจะเป็น Vios รุ่นแรกนะครับผม ปี สองพันสี่ นะครับ สำหรับขั้นตอนในการเปลี่ยนนะครับ เราก็จะทำการคลายน็อตเบอร์ สิบสอง ที่อยู่ตรงด้านบนนะครับ ตรงที่ผมได้ทำเอ่อได้ชี้อยู่ให้ท่านผู้ชมได้ดูตอนนี้นะครับ ซึ่งจากการศึกษาหลายคลิป บางคลิปก็จะให้ขันตัวเบอร์ สิบสี่ ใช้น็อตเอ่อใช้ประแจเบอร์ สิบสี่ ขันตัวน็อตด้านล่างก็ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งจะทำให้การ หย่อนสายพาน ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะ ขันเฉพาะเบอร์ สิบสอง นะครับ หลังจากขันเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการหย่อนสายพานโดยการเอาค้อน เอาท่อนไม้นะครับ ตอกค้อน ตรงบริเวณไดชาร์จเออซึ่งขั้นตอนนี้ก็ต้อง เบาๆมือนะครับ เพราะว่าไดชาร์จอาจจะเสียได้นะครับ พอสายพานหย่อนปุ๊บ เราก็ทำการถอดสายพานออกนะครับ ซึ่งสายพานที่ ได้ถอดออกมานี้ก็ มีอายุการใช้งานมานานนะครับ ดูจากสภาพแล้วข้างในที่เป็นร่องจะมีรอยแตก จะมีรอยแตกแล้วก็เสื่อมไปตามกาลเวลานะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีปัญหาตอนที่เราเวลาเร่งเครื่องมันจะมีเสียงดังนะครับ นี่ครับตามสภาพ เดี๋ยวลองมาเทียบกับของใหม่ดูนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ที่ซื้อมาจากร้าน อะไรนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนโดยการใส่ตรงด้านล่างขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยครับ การใส่สายพานเราก็มาดูตรงคู่มือการใช้รถนะครับ ว่าแนวของสายพานที่เราจะ ใส่นะครับมันจะ ไปหาจุดไหนบ้างนะครับ ตามตัวอย่างนะครับผมแล้วก็ความตึงก็เหมือนที่ลูกศรได้ชี้ไว้นะครับ ซึ่งข้อเอ่อซึ่งคู่มือก็อยู่ที่ประมาณหน้าสองร้อยสามนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ทำการงัด ตัวไดชาร์จนะครับขึ้นมาให้สายพานตึงนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ ค่อยๆงัดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เครื่อง กับไดชาร์จเป็นรอยนะครับ หลังจากที่เรางัดพอสายพานพอตึงแล้วเราก็ทำการขันน็อต เบอร์สิบสอง เข้าไปยึดนะครับผม โดยการขันน็อตตัวนี้ก็ไม่ต้องขันให้แน่นมากนะครับ ขันพอตึงมือนะครับ ซึ่งผมก็ศึกษามาหลายคลิปครับ ส่วนมากจะ มีวิธีการแนะนำที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมหรือว่า มีศึกษาข้อละเอียดต่างๆใน คลิปอื่นๆประกอบได้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ